สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับคลิปนี้ก็จะมาแชร์นะครับเกี่ยวกับ ปลั๊กไฟนะครับ นี่ก็เป็นปลั๊กพ่วงนะครับที่ต่อออกมาจาก เสียบปลั๊กอีกทีนะครับ ปลั๊กแบบนี้นะครับมันจะมีสวิตช์อยู่นะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับก็ มีไขควงวัดไฟนะครับ1อันนะครับ ก็ใช้ไขควงปลั๊กวัดไฟนะครับ เช็คดูนะครับ มันจะมีไฟแค่หนึ่งขานะครับเห็นไหม ข้างเดียวกันนะครับจะมีไฟเหมือนกันหมดเลย คราวนี้คือ เราจะปิดสวิตช์ไฟนะครับ หลังจากที่เราปิดสวิตช์ไฟแล้ว เราจะแน่ใจได้อย่างไรครับว่า ปลั๊กไฟตรงนี้ จะไม่มีไฟมาหาเราแล้วถ้าเกิดว่าเราปิดไฟไปอย่างเงี้ยเกิด มีเด็กเล็กๆนะครับ เอานิ้วแหย่เข้าไปนะครับก็ ถ้ามันมีไฟอยู่นะครับ อาจจะโดนไฟดูดได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เราไม่รู้เลยว่าเราปิดสวิตช์ไปแล้ว ไฟมันยังมาไหมเมื่อกี้เอาใหม่นะครับ ผมเปิดสวิตช์นะครับ ไฟมานะครับเห็นไหม ผมเปิดสวิตช์แล้ว ไฟมา และคราวนี้ผมปิดสวิตช์นะครับ ใช้ไขควงวัดไฟวัดอีกทีนะครับเห็นไหมไฟยังมาอยู่เห็นไหม อันนี้คือ ยังเกิดอันตรายนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมปิดสวิตช์ไปแล้วเนี่ย ไฟก็ยังมาอยู่นะครับเห็นไหมอันตรายนะครับ แต่ไฟจะมานะครับผมเราจะลองชาร์จไฟฉายดูนะครับ ผมชาร์จไฟฉายนะครับไฟไม่มานะครับเห็นไหมต้องเปิดสวิตช์นะครับปั๊บไฟถึงจะติดนะครับที่ผมชาร์จไฟฉายนะครับเพราะอะไรเอ่ยนะครับ สงสัยไหมครับเพื่อนๆผมถอด ผมปิดสวิตช์ออกก่อน ไฟมาเฉย แต่พอผมเสียบ ไฟฉายนะครับไฟไม่ชาร์จนะครับต้องเปิดสวิตช์นะครับปั๊บไฟถึงจะชาร์จ เนี่ยนะครับเพื่อนๆ ก็ปิดสวิตช์ไว้นะครับอันตรายนะครับ ผมจะ บอกวิธีเช็คนะครับก็คือไปที่ต้นทางเลยนะครับ ต้นทางมันมาจากตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็คือปลั๊กตรงนี้นะครับเรา สามารถดึงออกมาแล้วก็เสียบกลับทางได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ เสียบกลับทางแล้วนะครับ ก็เสียบให้ถูกทาง ผมจะเสียบสลับปลั๊กกับขั้วแล้วนะครับ เมื่อผมสลับปลั๊ก ที่ขั้วปลั๊กเลยนะครับเรามาเช็คไฟกันนะครับในตอนแรกนะครับเราปิดสวิตช์ไฟตรงนี้นะครับ เนี่ยสวิตช์ไฟตรงนี้เราปิดไปแล้วไฟก็ยังมาที่ปลั๊กอยู่นะครับแบบนี้คืออันตรายมากนะครับเพื่อนๆหลังจากเราไปกลับปลั๊กมาใหม่นะครับ เราไปกลับปลั๊กเสร็จแล้วนะครับเห็นไหม ไม่มีไฟมาแล้วครับเพื่อนๆแบบนี้ปลอดภัยนะครับ แบบนี้คือปลอดภัยมาก เห็นไหม ไฟจะมาต่อเมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับ เห็นไหม เราเปิดสวิตช์แล้ว เราเปิดสวิตช์แล้ว ไฟก็จะมานะครับเพื่อนๆ ไฟก็จะมาอยู่ฝั่งนี้แทนนะครับ เห็นไหม นี่นะครับเพื่อนๆ ไฟจะมาอยู่ฝั่งซ้ายแทนนะครับ ต้องมีไฟมาขั้วหนึ่งแล้วก็ไม่มีไฟมาขั้วหนึ่งนะครับ แต่ยังไงก็ได้นะครับ แสดงว่าเปิดสวิตช์แล้วมีไฟมาหนึ่งขั้วถูกต้อง เมื่อปิดสวิตช์ไปแล้วนะครับ ไฟต้องไม่มาทั้งสองขั้วนะครับ เนี่ย เปิดสวิตช์ปุ๊บ ไฟจะมาแค่ขั้วเดียว แบบนี้คือปลอดภัยแล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นี่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเด็กจะเอามือแหย่ไป ไม่เกิดอันตรายนะครับ ก็ไปกลับปลั๊กนะครับ กลับปลั๊กแล้วก็เช็คดู กลับปลั๊กเสร็จแล้วก็ ไปกลับปลั๊กเสร็จแล้วก็ปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไขควงวัดดู ถ้าปิดแล้วไฟไม่ขึ้นก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไป mark กันนะครับ ก็ผมจะใช้ปากกานะครับ marker นะครับ mark ไว้นะครับ นี่นะครับ mark ไว้เลย ก็เวลาเสียบปลั๊กนะครับ ให้ mark ชนกันแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็บอกให้คนในบ้านรู้ด้วยนะครับ ว่าต้องเสียบแบบนี้นะครับสำหรับว่าเป็นบ้านของเราเองนะครับ ไม่มีใครใช้ มีแต่คนในบ้านใช้นะครับ ก็บอกให้คนในบ้านครับว่าเสียบปลั๊กตรงนี้นะ ก็อุปกรณ์ก็มีแค่อะไรก็ได้ มีปากกา mark แล้วก็มีไขควงวัดไฟนะครับ ก็จะใช้แค่ไขควงวัดไฟกับปากกา mark นะครับ ก็ไขควงก็หาซื้อได้ตามร้านเครื่องมือช่างนะครับ ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ไม่ถึง 100 นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถเช็คด้วยตนเองที่บ้านนะครับ เวลาเสียบปลั๊กพ่วงแบบนี้มันอันตรายนะครับ ก็ทำสัญลักษณ์ mark แบบนี้ไว้เลยนะครับ ก็เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ มั่นใจเวลาเราปิดสวิตช์ไปแล้วไฟจะไม่มาที่รอที่ปลั๊กนะครับ ไม่อย่างนั้น ถ้าไฟมารออยู่ในขณะที่เราปิดสวิตช์นะครับ เกิดอันตรายได้ทุกเมื่อนะครับ เพื่อนๆ ก็เป็นการ save ความปลอดภัยให้เราด้วยสำหรับบ้านโดยเฉพาะบ้านหลังเก่านะครับ ที่ระบบไฟฟ้าเก่าๆไม่ใช่เป็นตู้กันดูดนะครับ ไม่ใช่เป็น RCBO นะครับ แนะนำให้ทำแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ